สวัสดีค่ะริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ กุม
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคมค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกุมในเดือนตุลาคมบ้างตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
มาเลย
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
คือตัวเขาเองอะนะต้องบอกเลยว่าจังหวะเดือนนี้ดาวประจำตัวเขาว่าย้ายแล้ว
อ่า
ย้ายไปอยู่ในบ้านของการเงิน
ค่ะ
อยากจะไปโรยแป้งหน้าบ้านจริงๆเลยเงินนะเต็มบ้านแน่นอนแล้วเดือนนี้เป็นเดือนสุภาด้วยสุขสมหวังสมบูรณ์แน่นอนค่ะ7ถ้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะ
ดูสิคือมีอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลยอะมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
แล้วมากับเด็กถือไม้เท้าด้วย
โอเคค่ะ
เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดริเริ่มเด็กคือความริเริ่มการวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างไม้เท้าเนี่ยหมายถึงความมั่นคงคือเหมือนตัวคุณน่ะเริ่มที่จะทำอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนไม่อยากจะแบบคิดคิดคิดแล้วก็ไม่ทำไม่สร้างไม่อะไรต่างๆนานาซึ่งบางคนน่ะมีวิถีของความคิดไปจนถึงวัยเกษียณแล้วนะ
อืม อืม
ปัจจุบันเนี่ยโอ้ยอีก10 กว่าปีถึงจะเกษียณหรืออะไรต่างๆคือไม่แล้วฉันไม่รอถึงวันนั้นแล้วฉันจะคิดเลยว่าฉันจะนู่นจะนี่จะนั่นจะอยู่ยังไงจะทำ
คือวางแผนล่วงหน้าแล้ว
ใช่มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะว่าตอนนี้ฉันอยู่กรุงเทพบั้นปลายฉันจะไปเกษียณที่ไหนอะไรยังไง
อืม
คือมีการคิดวางแผนแล้วก็ต่อยอดแล้วก็ไปถึงวันนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนวันนี้คุณมีการคิดไปถึงอนาคตแล้วเนี่ย7ถ้วยออกมาเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่มีอะไรเข้ามาเยอะมากจังหวะมีการเงินที่ขยับบางคนเนี่ยนะรอเงินก็ได้เงินหรือมีเขาเรียกว่าเรื่องเงินที่แบบเฮ้ยฉันไปทำไอ้นี่ไว้อะแล้วเบิกไม่ได้สักทีแล้วนู่นนั่น
ค่ะ อ่า ค่ะ
คือเหมือนกับเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับตัวเองไม่เกี่ยวกับงานเลยนะเกี่ยวกับตัวเองล้วนๆเลยซื้ออะไรไว้ทำอะไรไว้ต่อยอดอะไรไว้หรือแม้กระทั่งการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตรงเนี้ยคุณแบบรอบตัวเลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็พยายามนิดนึงแล้วกันใจเย็นๆเข้าไว้รับรองว่าสมหวังแน่นอน
อืม อือฮึ ค่ะ
มาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การงานคุณเป็นสแตรงค์ค่ะ
โอเคค่ะ
จับงานใหญ่ จับภารกิจที่ใหญ่มีคนไม่ใช่ว่าอะไรให้ก็คือยัดให้ <laughs> มีคนยัดให้มีคนให้โอกาสเนาะแล้วมากับ10เหรียญด้วย
<laughs> โอเคค่ะ
ความสมบูรณ์พูนสุขในเรื่องการงานเราถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ความยุ่งยากเนี่ยไม่ได้อยู่กับงานเลยนะงานอ่ะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่เบสิกของคุณแล้วตอนนี้เหมือนคุณแบบเขาเรียกว่าเข้าทางแล้ว
ค่ะ อ่า
ถนัดมือและถนัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปต่อได้และการงานก็เคลื่อนตัวได้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเลยแค่รู้สึกว่างานเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันแบบอะไรเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ฉันต้องทำแค่รู้สึกแค่นั้นเหมือนเขายัดมาเราก็ทำทำไปเถอะเพราะเราเก่งไงเราก็เลยทำได้หรืออะไรต่างๆคือคุณอยู่บนพื้นฐานของเรื่องงานอ่ะ
อืม อ่า อืม
ดูดีหมดทุกอย่างแหละ
ค่ะ
แต่ว่ายุ่งยากใจไปในเรื่องอื่นในเดือนนี้ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นการงานทำไปเลยทำต่อได้บางคนขายของอยู่ก็รู้สึกว่าขายได้ทุกวันนะขายได้ทุกวันเรื่อยๆเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยข้าวของอะไรก็ขายได้หมดบางคนทำกิจการส่วนตัวทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยลูกค้าก็เข้ามาตลอดไม่ได้มีอะไรติดขัด
อืม อืม ไม่มีอะไรปวดหัวไม่มีอะไรที่ทำให้เครียดมากมาย
แต่เหมือนตัวเขาเองอาจจะแบบไปเครียดเรื่องอื่นแล้วก็ทำให้แบบปวดหัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม ค่ะ การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
นะการเงินเรื่องนี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดนิดนึงนะเดทค่ะ
เออเออ
มันไม่นิดแล้วมั้งคะอาจารย์คือออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยมัน
<chuckles> นี่ยังไงคะเรื่องที่เครียด <chuckles>
อาจจะแบบนิดนึงอย่างที่บอกแต่มันไม่ใช่ว่าเครียดเรื่องการจ่ายนะคือพิมพ์บอกเลยว่าเดือนนี้ไม่ได้เดือนที่จ่ายเยอะอะไรเนาะ
อืม ค่ะ
มากับ6ถ้วยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันมีการติดต่อมีนู่นมีนี่มีนั่นแล้ว6ถ้วยเนี่ยสีสวยงามเลยไม่ได้มีพิษมีภัยเลยแต่เดทเนี่ยคือความกังวลใจอย่างที่บอกว่าตัวคุณเองอ่ะเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยน้องดาวราหูเนี่ยนะน้องแจกันน้อยเนี่ยนะก็ไม่ได้น้อยสมชื่อหรอกนะเขาก็จะหย่อนนู่นนิดนี่หน่อยคือเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบว่าต่อยอดเรื่องรายได้
อืม
คือทำงานประจำอยู่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แต่รู้สึกว่าไม่พออ่ะไปซื้อกองทุนไปนู่นนี่นั่นไปหุ้นไปเฮิ่นไปอะไรต่างๆนานาแล้วก็แบบมีการเก็บเกี่ยวเริ่มแล้วเดือนนี้มีการเก็บเกี่ยวเก็บผลเก็บอะไรต่างๆนานาหรือบางคนไปฝากอะไรไว้ก็รู้สึกว่ามันถึงดิวแล้วนะมันนู่นมันนี่มันนั่นตอนนี้การจัดการคุณรอบตัวเลยเดือนนี้ก็เลยไปวุ่นวายกับเรื่องตรงนี้แหละ
ค่ะ อืม อืม อืม
งานเงินอะไรไม่ได้มีปัญหาหรอกก็แค่รู้สึกว่าฉันเหมือนต้องยุ่งเอกสารอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คนมันรวยอะเนาะก็มีอะไรเยอะแยะไปหมดก็อย่างนี้แหละคุณไม่ต้องคิดมากเนาะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ความรักคุณเป็นราชาดาบค่ะ
โอเคค่ะ
เบาได้เบาเด้อไม่เอานะปากนะ
ค่ะ
มากับ4ถ้วยค่ะ
ค่ะ
คนโสดก่อนเลยดีกว่าคนโสดรู้สึกว่าตอนนี้ดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนปัตตานีตัวเองเป็นดาวเสาร์ด้วยก็รู้สึกว่าฉันเนี่ยยังไม่อยากที่จะเปิดใจมีคนเข้ามานะคุยคบเป็นเพื่อนตอนนี้คือดาวแบบไม่ได้มีความโรแมนต์อะไรคือดูเหมือนเป็นเพื่อนกันคุยกันไปแล้วก็เข้าใจกันแค่นั้นไม่ได้มีอะไรที่เกินเลย
อืม อืม
สำหรับคนมีคู่ตอนนี้เราต้องบอกว่าต้องเบาๆหน่อยในเรื่องของการพูดคุยการความเข้าใจหรืออะไรต่างๆเหมือนกับว่าบางอย่างอาจจะนิ่งไปบ้าง
อ่า
อาจจะนิ่งไปบ้างเงียบไว้ดีกว่าจะได้ไม่มีการเสียความรู้สึกกันในเวลานี้เนาะ
บางเรื่องไม่ต้องพูดก็ได้
มา ใช่นะมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปคูณเป็น4เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
หยิบตรงไหนก็เงินจับตรงไหนก็เงินหนีบตรงไหนก็เงิน
ค่ะ ค่ะ
ตัวเป็นเงินจริงๆเนาะแล้วก็มากับ9ไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
แต่เนี่ยเห็นไหมคือตัวคุณเนี่ยนะหลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า ฉันต้องทำอะไรที่แบบเหมือนเราจะวิ่ง4คูณ100เมตรเลยอะเรื่องเงินเนี่ยคือคุณจะพยายามกระฉับกระเฉงพยายามจะทำอะไรต่อยอดไม่อยากให้เงินมันนิ่งนอนบัญชีแล้วแบบมันไม่ก่อเกิดรายได้เพราะนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละแต่ว่าเช็คให้ดีๆก่อนเพราะอะไรที่เสาทับเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณเองอาจจะเขาเรียกว่ามีความกังวลจนทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะนั้นเช็คข้อมูลและหาผู้รู้จริงดีกว่า
ค่ะ
เนาะ จะหมดปีอีกแล้วเนี่ยคุณลิต้า
เร็วมากๆไตรมาสสุดท้ายแล้ว
เดือน อะไรแล้วเนี่ย
ตุลาคมค่ะตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนสุดท้ายไตรมาสสุดท้ายแล้ว
โอ้โห ดิฉันจะมีอายุมากอีก1 ปีแล้วนะ
<laughs> ไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 แล้วเร็วมากๆเราเพิ่งจะคุยกันเรื่องเข็มทิศดวงชะตา
ใช
เมื่อที่ผ่านมาเหมือนรู้สึกไม่นานเท่าไหร่
่ ไม่นาน
มันเป็นแบบนี้ค่ะคือเวลาผ่านไปเร็วมากแล้วเวลายิ่งผ่านไปเร็วทำให้เรารู้ว่าเราก็เหลือเวลาไม่ได้ไม่มากแล้วเพราะเวลาผ่านไปเร็วมากเพราะฉะนั้นในแต่ละปีในแต่ละเดือนของเราเราก็อยากจะให้มันแบบมีแผนมีการวางแผนที่ดีมีการทำอะไรที่มันคุ้มค่ากับเวลาที่มันกำลังจะ
ไม่มากแล้ว ไม่ใช่จะไปไหนอะไร เราก็ต้องทำอะไรที่มันย่นระยะเวลาหน่อย
เหลือ <laughs> ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเราแบบทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยความสำเร็จมันจะไม่บังเกิดไงตอนนี้เราต้องทำอะไรที่แบบว่ารวบรัดแล้วก็ชัดเจน
จะทำอะไรทั้งทีเราจะต้องคิดแล้วคิดอีกวางแผน
ไม่งั้นจะสู้เขาไม่ได้
ว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันคุ้มค่าคุ้มเวลาที่เหลือของเราแล้วหรือยังที่เหลือไม่ใช่หมายความว่าแต่ละคนเหลือเวลาน้อยนิดเดี๋ยวใกล้จะไปแล้วที่เหลือน้อยของริต้าคือหมายความว่าเวลาทุกวันของเรามีค่าแล้วเวลามันผ่านไปเร็วเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากให้มันมีค่ามากที่สุดถูกที่หรือยังสิ่งที่เราทำอยู่ถูกเวลาหรือยังถูกวิธีการหรือยังก็คือกลับมาสู่คอนเซปต์ถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการพอพูดถึง3เดือนสุดท้ายมันก็จะเป็นปีใหม่ไง
ใช่แล้วค่ะ นั่นน่ะสิ
พอปีใหม่เราก็จะต้องอยากจะให้มีชีวิตดีๆเรื่องดีๆทุกครั้งแหละเราลองสังเกตตัวเราดูพอใกล้จะปีใหม่เราก็ตั้งปณิธานกับตัวเองแล้วว่า
อ๋อ
ปีหน้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่
เราจะลดความอ้วนไหมเราอยากมีอะไรเพิ่ม
<laughs> เราจะทำตัวเองใหม่ทำให้มันดีเรื่องเงินก็อยากจะปรับให้มันดีขึ้นเรื่องความรักให้มันดีขึ้นเรื่องงานให้มันดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเราวางแผนหมดเราอยากจะให้มันมีเรื่องดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต่
ใช ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันแบบเดิมอะไรที่มันทำมาแล้วมันดูแล้วมันไม่ได้ดีอ่ะมันไม่ได้โอเคแล้วเรายังไม่เปลี่ยนเนี่ย
โดยเฉพาะ ใช่ไงโดยเฉพาะถ้าเราไม่รู้นะว่าจังหวะไหนเราควรทำจังหวะไหนเราไม่ควรทำเนี่ยถ้าเราทำไปแล้วสุ่มเสี่ยงทำไปเนี่ยมันก็ยังไงผิดพลาดช้าต้องกลับไปแก้ปัญหาคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เราเดินถอยหลัง
ใช่ค่ะ ก็จะกลับมาสู่คอนเซปต์ของริต้าที่บอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้ถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ
นี่เลยค่ะเร่ง
เข้าสู่ปีที่5แล้วสำหรับเข็มทิศดวงชะตาค่ะอันนี้จะเป็นเข็มทิศดวงชะตาประจำปี
ค่ะ
2567 ก็จะบอกคุณว่าในแต่ละเดือนจะมีการเดินทางของดวงดาวในแบบไหน
ค่ะ ใช
อันนี้อาจารย์พิมพ์พรสวรรค์จะเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยว่าในแต่ละเดือนจะมีดาวอะไรมา
่ อ่ะ
มีผลกับดวงชะตาของคุณอย่างไร วิธีที่จะส่งรายละเอียดมาก็คือส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาแล้วก็จะคำนวณมาแล้วก็บอกคุณว่าในดวงดาวกับดวงคุณมีผลอย่างไรเพื่อที่จะได้วาง่แผนได้
อืม อ๋อ ใช อืม
ว่าในแต่ละเดือนมันจะเป็นเรื่องไหน
อืม
เราควรจะโฟกัสเรื่องอะไรเราควรจะต้องเร่งรีบเรื่องอะไร
อ๋อแล้วเราแถมดูดวงให้ด้วยเลยอืม
แล้วอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์ก็จะดูดวงให้คุณด้วย1ครั้ง
ใช่แล้วค่ะอืม
นะคะ แล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ
โอ้มีอีกเยอะค่ะอืม
มีอีกค่ะแล้วก็เรื่องของเวลาที่ริต้าบอกว่าสำคัญมากก็คือว่าในช่วงแต่ละเดือนแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจริงๆมันจะมีการเดินทางของดวงดาวเนี่ยไม่เคยหยุดเลย
อืม
โดยเฉพาะดวงจันทร์ดวงจันทร์มีผลกับจิตใต้สำนึกของเรามีผลกับจิตวิญญาณของเราคุณรู้ไหมว่าดวงจันทร์มีความสำคัญอะไรกับของคุณบ้างคือสำคัญกับจิตใต้สำนึกของคุณและสำคัญเกี่ยวกับเรื่องวาสนาของคุณด้วยค่ะ
อืม อืม
การเดินทางของดวงจันทร์นะคะเขาจะมีการเปลี่ยนราศีในทุก2วันครึ่งช่วงเปลี่ยนราศีเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าความมั่นคงทางจิตใจของเรามันอาจจะเขวนิดนึง
อ่า
ความมั่นคงทางจิตใจอาจจะไม่มั่นมากอ่ะอาจ
อ่ะเหมือนเวลาเรามีโชคลาภอ่ะเออแต่เราไม่มั่นคงในจิตใจเนี่ยโชคหายนะอ่า
เพราะฉะนั้นมันจะมีปฏิทิน Moon Walk ค่ะปฏิทิน Moon Walk จะเป็นช่วงเวลาบอกคุณว่าณช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณจะตัดสินใจในเรื่องสำคัญ
อืม อ่า
หรือว่าจะทำการมงคลหรือว่าจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสำคัญในเรื่องใหญ่ๆของคุณน่ะ
อ่า
ให้พักไว้ก่อน
อืม
ไม่ต้องรีบให้ข้ามเวลาช่วงนี้ไปก่อนจะบอกคุณเลยว่าช่วงเวลาวันไหนบ้างตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงระบุเป็นเวลาเป็นนาทีให้คุณเลยทั้ง 12 เดือนมีช่วงระยะเวลาไหนบ้างที่จะเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่า
อ๋อ
void of course ก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวจันทร์กำลังจะเปลี่ยนราศีจากราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่งอันนี้เรียกว่าปฏิทิน
อ่ะ อืม
Moon Walk คุณจะได้อันนี้ด้วยแล้ววันไหนล่ะที่จะดีกับคุณ
อ่ะจะได้นัดไงจะได้นัดเจรจาการเงินผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ไง
ก็จะมีปฏิทิน
อืม
Lucky Calendar ก็คือจะบอกคุณว่าในแต่ละวันเนี้ยทั้งเดือนเนี่ยวันไหนบ้างที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือวันไหนที่คุณอาจจะเครียดหน่อยหรือวันไหนที่คุณอาจจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่จะไปดีลอะไรแบบนี้เราจะมีบอกเลยว่าช่วงวันนี้ทำอะไรดีช่วงวันนี้ทำอะไรดีช่วงวันนี้อย่าเพิ่งทำอะไรคือพูดง่ายๆว่าทุกจังหวะทุกย่างก้าวของคุณเราจะช่วยดูแลเราจะช่วยเป็นพี่เลี้ยงไปกับคุณไปตลอดทางเลย
อืม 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 เป็นมาแล้ว4 ปี
ปีนี้จะเป็นปีที่5แล้วค่ะเราจะจูงมือกันไปเราจะไม่ทิ้งกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะได้เข็มทิศดวงชะตาอยากจะได้ปฏิทิน Moonwalk อยากจะได้ Lucky Calendar ที่เราบอกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่กี่พัน
ไม่เคยแพงเลยที่นี่บอกเลยว่าของแพงไม่ขาย
กี่ <laughs> ค่ะ ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะตกเดือนละ100ต้นๆเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
1,680 บาทสำหรับ 12 เดือนคุณจะได้ทั้งปฏิทิน
ค่ะ
Moonwalk Lucky Calendar สำหรับตัวคุณโดยตรงเข็มทิศดวงชะตา
ค่ะ นี่เลยค่ะ
แล้วได้ดูดวงกับอาจารย์พิมพ์อีก1ครั้งค่ะ
ใช่แล้วบางคนก็มีการปรึกษากันอะไรกันต่อมีอะไรเนี่ยคุยมาตลอดเนี่ยเราก็มีการตอบคำถามให้ด้วยเนาะ
ทั้งหมด ทั้งหมด 1,680 บาทค่ะทำไมถึงมารีบบอกตอนนี้เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการคำนวณไม่ใช่ว่าคำนวณทิ้งไว้คือเราต้องเอามาคำนวณของแต่ละท่านว่าโอเคคุณจะเป็นลัคนาราศีไหนมีผลกับคุณอย่างไรแล้วก็ค่อยๆส่งมาแล้วก็คำนวณให้คุณแล้วก็ส่งกลับไปของอาจารย์พิมพ์จะส่งกลับไปเป็นเล่มแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ส่วนทางของริต้าที่เป็นปฏิทิน
ใช่ ค่ะ
Moonwalk กับ Lucky Calendar จะส่งให้คุณในทางไลน์เพื่อที่คุณจะได้เอาไปดูประกอบได้ง่ายขึ้นนะคะ
ติดตัวไปเลย
ติดตัวไปเลยค่ะว่าวันนี้กี่โมงกี่โมงนะลืมแล้วเดี๋ยวต้องเปิดดูนิดนึง
อ๋อ อารมณ์แบบนี้
วันนี้โชคดีตอนไหนวันไหนอะไรยังไงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะส่งให้คุณถึงมือถือคุณเลยค่ะนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ QR code นี้เลยค่ะ
ก็ นี่เลยค่ะ ตามนี้เลย
ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ